รู้เรื่อง
เก่าจัง
เอาเปล่า
ไม่มีอะไรผมเปล่า
เอา
แลนจะแลนไหม
กูถามมึงด้วยดิอันนี้แก๊งมึงหรือสล็อตผีวะ
เฮ้ยฮัลโหลมาเดินนี้มาเดินนี้มาเดินนี้
วัดคมได้นะแบบว่าวัดคมวัดคมเอาเปล่าหาหลังยิงอ่ะกับน้องกูอ่ะ เอาเปล่า
ไม่ผมรู้ว่าทำไมแพ้วันก่อน
ไม่
เล่นปืนไงไม่มีตัวบ้ากลางไฟ
รอมันไปยืนที่สภาเยอะๆแล้วก็เราค่อยเดิน
ไม่เป็นไรใช้เพนตัวเองก็ได้
มา
ไอ้เหี้ยทำไมวันชนะมาเยอะวันแพ้มา
ตั้มจะนั่งกำหมัดนะพี่คิมเมื่อกี้
มาแล้วครับมารับตังค์แล้วครับมารับตังค์แล้ว
ตาแดงอะ
แพ้ไม่มา
ไหนวะไอ้เหี้ยเหม็นอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยฟอร์มบอสไอ้เหี้ย ตัวเหม็นเลสาด ตัว เขาบอกว่าฉายาคือตัวก่อผู้หญิง มันดีๆไอ้ตัวเกาะผู้หญิงแดงมานี่ดิ แต่กูแจ้งนายกด้วยแป๊บนึงนะ แจ้งนายกปั๊บเลยล่ะ แจ้งปั๊บแจ้งไปแล้ว มาแล้วครับพี่ต้าพี่ต้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวมาอันนี้คุยจบได้เลยไหม
ครับผมได้ครับพี่
เดี๋ยวเบื้องต้นมี report มาว่าระหว่างหมออุ้มศพไปโรงพยาบาลบัฟกันทั้งคู่ยับยับเลย
บัฟว่ายังไงเหรอครับ
ยับด้วยเหรอ
มีป่ะสภา
มีเหรอ
ครับคุณหมอแจ้งมาว่าตักเตือนไป4 ครั้ง
ยังไงครับบัฟว่าอะไรครับ บัฟว่าอะไรครับ ลองถามคุณหมอได้ไหมครับเอ้ยฝั่งเรามีใครบัฟเขาไหม
มีผมอุ้มติดไปคนหนึ่งนะแล้วผมโดนด่า
น่าจะมีแค่โดน
ผมโดนด่านะมีผมศพเดียวอ่ะแล้วเขาไดมอนด์เฮดหมดเลยตรงนั้น มีแต่ผมโดนด่า
อ้าวเอาไงเนี่ย
อะไรเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเรียก
โอเคได้ครับ
ไอ้ปิ้งไปติดต่อคุณหมอมาหน่อยว่าฝ่ายไหนเป็น
โอเคครับ
หนูได้ยินตั้งแต่คุณหมออุ้มยังไม่ได้ขึ้นรถเลยพี่ตาทั้งคู่
ทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ครับ
สงสัย อยากตามอยากเล่นต่อเหรอ น้องชาย
ไม่ใช่นะครับใช่ผมพวกผมด่าหรือเปล่าไม่ใช่เสียงน้องในแก๊งผมเลยนะ
หาตัวยากด้วย
แต่ตอนนี้ขอเงินก่อนรับเงินก่อนได้ไหมครับ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ครับเรื่องอะไรครับ
695ครับน้องชาย
ครับพี่ชาย
รออยู่ที่เดิมนะ ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
เอา protect ไหมครับรับ protect ไหม
รับครับรับครับ
รับเหรอ
รับ protect นะ
รับด้วยเหรอตั้ม
รับตลอดครับ
เชิญแยกย้ายเลยครับแยกย้ายได้เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เหมือนเดิม กูบอกว่าไงรู้เรื่อง
เอาออกไปก่อน
มึงออกไป
ไม่ออกไปไล่บัมมัน
มึงกระทืบเลยมึงแทงมันเลย
ดักรอเลย
ไม่มึงฟังกูมึงเบิกรถมึงเบิกรถ
ไอเดียวรถ
เตรียมเอามันเตรียมเอามันนะ
ฮัลโหล
ไอเดียวรถกูหน่อย
ปีนี้ขอลั่นๆขึ้นรถเลยให้ไว
ขโมยไปได้ไหมขโมย
ไอเดียเอารถให้ก่อนเผื่อมึงไปนอน
ไม่มีก็ไปดิ
ไอเดียอยู่ไหนที่เบิกรถ
หรอครับมีอะไรน้องผมเปล่าครับเมื่อกี้เนี่ย
มีเปล่าพี่มีอะไรผมเปล่า
เก่าจัง
เอาเปล่า
พี่มีอะไรผมเปล่า
มีน้องมันอยากมีอ่ะน้องมันอยากมีอ่ะน้องมันอยากมีอ่ะ
มีอะไรครับ
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
ดีใจไหมสองไฟปืนแคสดีใจไหม
มีอะไรอ่ะมีอะไรนะมีอะไรน้อง
ทำไมโง่จังอะ
ใช่เพิ่งมาชนะ
อ้าวเฮ้ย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 อะไรเฮ้ยแทงอ่ะเฮ้ยเอาเดี๋ยวโง่ไปไหนอะไปไหนไปไหนมึงเอามามึงเอามันขึ้นรถดิมึงเอามันขึ้นรถด้วยมึงเอามันขึ้นรถด้วยเอามันขึ้นรถด้วยเอาศพมันขึ้นรถด้วยเอาศพมันขึ้นรถด้วยเอาศพมันขึ้นรถด้วยมึงฟังกู
เอามันศพงำศพมันขึ้นรถเอาศพมันขึ้นรถเอาศพมันขึ้นรถเดี๋ยวพี่ต้ามาเอาศพมันขึ้นรถ
เอาศพมันขึ้นรถเอาขึ้นรถเลยเอาไปทิ้งดิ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 
ขึ้นรถเอาศพมันขึ้นรถ
ชุบเลยชุบเลย
มาเอาขึ้นรถมา
เอาชุบมันดิ
รถเร็วๆเอาศพขึ้นรถ
เอาไปดิเอามันไปดิคุยอะไรเฮีย
ไม่
แพ้เป็นพระชนะเป็นไหม
พามันไปนั่งเที่ยวสัก20 นาที
ขึ้นมาขึ้นมาน้องไอ้น้อง
ระเบิด
โดนกูแน่
เจอแลนเจอแลนไหม
เฮ้ยเขายิงระเบิดแล้วมึงถอยออกมาเลย
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
เจอแลนเจอแลนเจอแลนเจอ
เจแลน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 เลย
ปาระเบิด
ปาระเบิดตายหมดเลยนะ
เอาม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 าชุบเพื่อนชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เสียงระเบิด
เฮ้ยมันยิงกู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 รอกูก่อนรอกูก่อนมันยิงกู
เฮ้ยรอชูเพื่อนกันดิ
เฮ้ยเบิกรถมาเฉยๆยังไม่ได้ยิงอะไรเลย
ไปหนองฟานเจอกันแลนไป
ไปไปไปเอามันไปแลนดิเอามันไปแลนดิไอ้เหี้ยตั้มร้อนจีเลยไอ้เหี้ยร้อนจีมันนี่จ่าเลย
โลโลเอาเบอร์คนหนึ่งนี่มารับกูหน่อยกูได้ศพนึง
อะไรมึงเอามันไปแลนดิ
ไอ้นิก15095นิกนิก15095นิก
ไม่เอา
15095 15095
ฮัลโหลแล้วศพเพื่อนก็คือปล่อยแล้วปะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปได้ดิไอ้ตั้มร้อนจีเลยไอ้สล็อตผีอะไอ้เหี้ย
ไปไม่ทันไอ้เหี้ยบุ๊กพูดเหรอไอ้บุ๊กลินอ่ะมันพูดเหรอ
ติดอะไรกับกูเปล่ามันลุมด่าน้องเราไงติดอะไรกับกูเปล่าแล้วกูบอกแล้วมันติดอะไรกับน้องน้องกูไหมล่ะแล้วคุยมันไอ้ตั้มมันคุยเลยอ่ะ
สั่นนะพี่เมื่อกี้เสียงสั่น
ไอ้เหี้ยเสียงสั้นเสียงสั้นเมื่อกี้เสียงสั้นจริง
แค้นมันแค้นพี่มันตั้งมือสั่นนะ
ไม่ก่อนเล่นอ่ะมึงบอกให้มันหาสล็อตเพิ่มอีกสล็อตหนึ่งด้วยนะ เพราะกูโทรหาทบลูกอีสานอยู่
เพื่อน
แพ้เป็นพาชนะเป็นไหมน้อง
ทำเฮียอะไรเนี่ย
เสียงไอ้ตั้มสั่น
ไม่มึง
ไอ้ตั้มร้อนจีเลย
มึงขึ้นรถด้วยนะเผื่อมันมามึงขึ้นรถไว้ด้วยนะคนเล่นปืนอ่ะ
มันไหนเอามันมาด่าที่แลนด์ดิ มึงขึ้นรถไปดิไหนนะคุยกระจอกไอ้เหี้ย ตัวเปิดฟอร์มเปิด ฟอร์มเปิดเลยไหนวะไอ้เหี้ยฟอร์มเปิด
ง่าวไอ้สัตว์นรกเปียกอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ฮะ ไอ้น้องมึงก็กลัวมันคนละเบอร์ไอ้สัตว์ คนละเบอร์ไอ้น้องคนละเบอร์
ไม่มีไอ้เปียกมึงได้อยู่ไดมอนด์เฮดบ้านเล่นอย่างกากไอ้เหี้ยมึง มองมึงอ่ะลองไปดูนะไอ้เหี้ยเล่นอย่างควายเลยหมดแก๊ง
คนละเบอร์ไอ้น้องคนละเบอร์ไอ้เหี้ย ส่วนตัวไอ้ตั้มไอ้ตั้มเนี่ยตัวโง่เลยไอ้เหี้ย ไม่เฮ้ยมึงเงียบมึงเงียบก่อนมึงเฮ้ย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 เงียบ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 เฮ้ยมึงฟังกูก่อนเฮ้ยเงียบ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 กูถามมึงด้วยดิ ไม่มึงฟังมึงนะกูถามมึงด้วยดิอันนี้แก๊งมึงหรือสล็อตผีวะหรือว่าแก๊งผีวะไอ้เหี้ย ในเมืองไอ้เหี้ยมีสี่ตัวมีสี่คนไอ้คุย
ไม่ทีหลังอาจจะยืมแก๊งเขาไปยืมมาให้หมดแก๊ง
เฮ้ยเอ้ยไอ้ยืม2 3 4คนกูไปว่าอันนี้มันยืมเป็นโหลโอ้โห
เขาไม่มาเพราะเขา
เท่จังเลย
เพราะมีไอ้เหี้ยตั้มแบกไอ้สัส
ไอ้ตั้มไม่ได้แบกนะไอ้ตั้มฟรี มึงเห็นกระติบมึงเห็น กระติบข้าวเหนียวมันป่ะไอ้เหี้ยลาบ
ไอ้ตั้มตัวฟรีกูเล่นปืนก็กากเหี้ยเล่นอย่างโง่
ก็มันโง่ก็กูบอกแล้วแก๊งมันโง่
ไปกูไปให้ไปยืมอีกมาไปยืมให้หมดไอ้เหี้ย
ไปไปมาให้หมดเลยไปเอาตอนนี้เลยได้ป่ะ
อายเขาไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยกูเห็นรันในเมืองรันอยู่ บอกไม่บอกไอ้บอกตำรวจที่ story ครับ story ตำรวจครับแป๊บนึงครับ story ครับตำรวจ ไปดิ
บุคติอย่า
อย่าโดนจับนะ
ขึ้นรถขึ้นรถมึงขึ้นรถมึงทำอะไรไม่รู้มึงขึ้นรถก่อน
ขึ้นมาดิ
ห่วงขึ้นรถมา
เอาไปดิ
ไปแล้วงั้นอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่บอกไปสภาเอาไปสภาเอาไปสภาเอาไปสภายิงทำไมจะเอาไปสภา
ไปสภาคุณตำรวจผมจะไปสภา ผมจะไปสภา
ผมจะเอาไปสภา
คติกูไปอ่ะผมจะไปสภา
บอกเขาสิว่าไปสภาไม่ได้ปล้นเอา
กูแอบอยู่ที่แลนด์
ขึ้นดีอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเขายิงกู
ไปรถเมล์ไปรถเมล์
เฮ้ยผมจะไปสภา
คุณตำรวจไปรถเมล์หน้าแลนด์น่ะ
เฮ้ยเขาไหวปะเนี่ยจะยิงทำไม จะไปสภา
กันหมดแล้วเฮ้ย
จะไปคุย
ชนให้หน่อยชนให้หน่อยชนให้หน่อย
ยิงไม่นี่เจ้าศพไปสภาจะไปคุย
เออผมจะไปสภา
โอ้
ไปสภาให้หมดเลยไปสภาดิ
ใครไปรับปะ
มีรถแล้วมีรถ
เฮ้ยมึงฟังกูมึงฟังกู
มาขึ้นได้นะ
รอมันไล่ไปนั้นอ่ะ
35ขาวยาเผานะผมขับอยู่
โอเคโอเคเอามันไปไหนเอามึงฟังกูนะเอามึงฟังกูนะเอาไปบ้านหัวใจไปบ้านหัวใจไปบ้านหัวใจ ได้ปล่อยบ้านมันเนี่ยเอ้ยเอาไปแรงขยะมันดีกว่าแรงขยะแรงขยะ ไปแรงขยะไปแรงมัน
ไปแรงขยะ
ได้
ไอ้เหี้ยกูเห็นไปด่าไอ้หลุยว่าแก๊ง
มีตัวอะไรมามีตัว
เล่นมันฆ่ามันดิมันฆ่ามันดิ
เอามาเลย
เนี่ยมันมาเนี้ยมันมาเนี้ยมา
เดี๋ยวมาให้มันหาสล็อตผีด้วยสล็อตหนึ่งอะ เว้ยขยะไอ้เหี้ยแลนไม่กูนึกว่าแต่เลือกแลนอะไรไอ้นี่ก็แลนขยะเหมือนเดิมไอ้เหี้ย ที่มึงเลือกแลนนี้ขยะเหมือนเดิมเลย
20 นาทีนะ20 นาทีนะ
ไอ้เหี้ยขยะเหมือนสมแลนมึงเลยว่ะไอ้เหี้ย
อย่าลืมไปเปลี่ยนชื่อแก๊งด้วยไอ้ตั้มไปแก๊งยืมตีนเลยกูตั้งให้แล้วแก๊งยืมตีนไปเร็วตั้ม
ไอ้เหี้ยบุ๊กนี่เข้าแก๊งได้ไงอ่ะเล่นกาก
แกงยิงตีนไอ้เหี้ยตายตายนอนนอนตายอ้าปากหวอไอ้เหี้ย
พอตั้มพี่อายอ่ะตั้มน้องพี่อายพอคือหรือว่าพี่ขอไม่ได้
ไปกระตีนกูไป
ไม่ขอเลยพี่ขอเลยไอ้เหี้ย
แต่พอใส่จริงไอ้เหี้ยบุ๊กมันเล่นอย่างกากเลยมึงอยู่มาเช็คมันอยู่แก๊งเขามาพอแล้วตั้ม
พอแล้วตั้มอย่าไปยืมเขามาเลยอายเขาไอ้เหี้ย
กากจริงอ่ะกูพูดจริงๆอ่ะกูไม่ได้ด่าด้วย
เล่นแบบดีไว้ก่อนเลย
กูด่าจริงๆอ่ะมันเล่นกาก
กูสงสารกูพี่คิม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 ออกจากมันได้นะพี่ออกจากมันได้นะ
มาอยู่ด้วยกันได้ไหมอ่ะ
ขยะกูไม่เลือกแรงตั้งนานไอ้เหี้ยได้แรงขยะ
เหี้ยหลอนงอกไอ้คุย
หรออุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มศพ
เฮ้ยมึงเอาไปดิมึงเอาไปดิมึงเอามันไปดิมึงเอามันไปดิมึงเอามันไปดิ
ตำรวจมานะ
ดาวใครนั่งอ่ะ
มึงเอามันไปดิไปอีกศพหนึ่งอีกศพหนึ่งอีกศพหนึ่งมามันไปดิ
35ไอโอโซมา35กับพี่
มึงเอามันไปดิมึงเอามันไปดิไว้พอแล้วพอแล้วมึงเอาไปมึงเอามันไปสภาเลยไหมเล่นต่อเลยป่ะ
เอามันไป
เอาป่ะ ไปเอามันไปสภาเลยเดี๋ยวลา
ไอ้นี่มารับหน่อยข้างหลังนี่เพื่อน
ไม่มึงไปสภาเลยมึงไม่ต้องถามมันแล้ว
ผมมาพี่เค้ก
เอาไปสภาเลยเอามันไปสภาเลยเอามันไปสภาเลย
อยู่ไหนพี่เค้ก
อัดว่าไงนะ
กระจอกไอ้เหี้ย
เค้กออกมายัง
กะโหลกสมชื่อมึงเลยแก๊งมึงเนี่ย
อ๋อโอเค
เค้กออกมายังพี่เค้กอ่ะ
ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปกับไอ้เนี่ย
ก็อยู่ที่เดิมหรอฟอส
เค้กครับเค้กเค้กครับ
ครับผม
อีกลีนึงไหวไหมครับ
ข้างหลังสุดเลยมารับหน่อย
อะไรไอ้ฟอสโดนจับปะ
แลหลังแลหลังแล มารับหน่อยหลังแล
สวยมากครับ เอางี้ เดี๋ยวมีรางวัลให้ฝั่งนั้นน่ะ ยืมมาผมเห็นยืมตัวมาไม่มีรางวัลนะเดี๋ยวผมให้เป็นไอ้นี่เป็นพอพิธี เห็นรถประกอบไหมเดี๋ยวผมให้รถประกอบหนึ่งคันละกัน
คันละ20 30 M อุ้ย
เชี่ย2-3,000อยู่นะ2-3,000อยู่นะ
ที่พวกกูเล่นกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า